สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องมันวาง Channel กับผมเปาเก่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเลาะปลาข่อน ปลาข่อนแจหน้า วันนี้ก็มีดารารับเชิญนะครับคุณแม่มารวมรายการ ในการล่าครั้งนี้ มาเบิ่งเย็ดตุนสิได้หลายบ่ โอ้ย นี่ หนึ่งดอกหนึ่งแต้ม นี่อยู่ในต้นน้ำแม่นะ นี่โอ้โหไปละ
โอ้ตัวต้องเสีย
<laughs> เข็งบ่เข็ง
น้ำหลายเนาะ จับใส่แมงเลย
สองแต้ม เออ ปลาเข็งปักมือ
ว่าเหลือก็เป็นประคอเนาะ ไอ้
น้ำยังไหลอยู่ครับ
น้ำมันไหล
จอบบอนเอา อันนี้แม่เออ นี่ครับ นี่บวกหน่อยอันนี้บวกหน่อยตัวนั้นน้ำเยอะได้แม่อยู่ในโขก เด้ <laughs> ไปครับ
ปลา
หมายหน้าหมายต่อไป นี่ครับจกจกหาเบิงน้ำขีดตุ่ม อู้ นี่นี่นี่ ปลาขอปลาขอขอน้อย
ไปแล้ว
<laughs> แม่โจกดีกว่าไทยไปนำ อ้าวไหวก็ไปก็มาอยู่ นี่
เบิดแล้วบ่น้อง
ยังอยู่ โอ้นี่ก็ ฝุ่นฝุ่น เดี๋ยวให้แม่จก นี่ครับมันอยู่น้ำในเสียครับผม ห้อยรถเกี่ยว โอ้ตายตัวนี้ รถเหยียบตาย เปื่อยเลย ปลาข่อนแจหน้า ครับผมตอนนี้ก็ หาไม้ต่อไปครับ โอ้ มาธนู บ่เห็นซ้ำ ไม้นี่มาบ่ทันครับผม กุ้งหน่อยปลารดแห้งตายบ่ละ เป็นอาหารนก ครับผมตอนนี้ เจออีกหนึ่งไม้โอ้จับใส่จับใส่เลย นี่บ่แม่ตัวนี้
ที่เป็นเป็นเขาในเหงาเนี่ย
มาลุ้นกันครับจะพ่อ ตัวใหญ่บอนี่เด้ นั่นแหละ กำหัวแล้วหนึ่งตัว ครับวิถีชีวิต ยามให้ยามหน้ากะนั่นนี่แหละครับ หาอยากหากิน ฮะ ได้ละ อู้สองตัวอยู่พี่
เอ้าไปทางคุณแล้ว ไหน
หงายท้องปังงางอยู่น่ะ เอาคนละตัวมันตาย มันบืนมาตาย
ยืนขึ้น
อีกตัวหนึ่งไปใส่ละตัวใหญ่ ได้แล้วบ่แม่
บ่ มันสนดีที่ไหน นะ
ครับตอนนี้ก็ตามติดวิถีชีวิตยายตุนนะครับ หาปลาข่อน
ไม่
บวกนี้มีไหม มีตัวไหม มีแต่ปลาซิว กระปูหน่อย ปลาซิวหน่อย ไปปล่อยให้นกกิน โอ้นเด้เด้น้ำเอาเจาะ น้ำยังหลายอยู่
ไม่มกแล้วสน
อืมอืมแม่แม่
บ้า
นี่ตัวใหญ่ด้วยนี่
ปุ่นมันจะบวกมันจะได้ซา
อืม
ไปขอนมันบวก
อืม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 
มันจะเป็นไป
ตึ๊บ บืนไปข้างตายทั้งกองฟาง
ติดอยู่แถวคุณสมสัน อืมคือ
จะมักอยู่แถวตื่นๆมันปะ
น้ำทิ้ง
อืม
บัวง่ายเลยจ้ะ
เป็นตามีตัวใหญ่อยู่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครับผมเสร็จแล้ว สำหรับการล่า สามสี่เจนา ผลงานที่เขาได้เมื่อนี้ก็
โลกอีกคนนี้แหละ
ประมาณสองโล
แล้วอยู่ตรงนี้
นี่ครับ หาอยากหากินหาอยู่หากิน เดี๋ยวเทใส่ถัง ครับอันนี้ก็เป็นเศษซากนะครับบืน บืนหาน้ำ สิบืนลงหนองที่นี่ เหลือครึ่งตัว นี่หนึ่งตัว เป็นปลาแห้งแล้ว ขอนน้อยอันนี้ขอนน้อย โอ้สามสี่ตัวอยู่ดิ เบิ่งครับพี่น้องครับ ปลาซิวเป็นแพร่เลยครับผม โอ้ตัว อู้ครับอู้หมอใส่ผักกะแยงครับผม ปลาซิว ได้ได้แล้ว ครับผมพี่น้องไม้นี่ครับหน้าทงบ้าน ติดห่วย ส่งสิริสาเอาครับตัวนี้ เบิ่งครับปลาอุ้ย สุดยอดเลย เบิ่งครับ เดี๋ยวขอเวลา วิดน้ำจักหน่อยครับผมพอละครับวิด ลงน้ำหองรถ บ่อนยั่วเหลือเกิน เดี๋ยวลุยสาน้ำกันครับ เบิ่งครับพี่น้องมันแลนขึ้นมาลี สะอยู่บางยันขึ้นมาลีนี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่นี่นี่ นี่ <laughs> เอาโอ เคเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาหาครับผม สาให้ปลาคอตอนตอนปลาคอขึ้นมาหนีครับผม นี่ครับกำลังเริ่มบิดน้ำครับ เดี๋ยวรอปลาคอไปทางนั้น โอ้ซ่อมไว้ก่อนพี่น้อง เริ่มเห็นตัวปลาแล้วครับนี่นี่ โอ้มีตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มีตัวใหญ่ โอ้ย ปลาทั้งเบิดเลยนี่ครับพี่น้อง อืมตัวใหญ่ ปูประหลาด โอ้หามึง ตกใจ นี่ครับ ปลาขอนแกนะ เอาเก็บมันครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะคำ สุดยอดลายครับ นี่นี่ระวังสะครับผมเก็บไปนำ อืมตัวใหญ่ครับพี่น้อง อ๋อ หลุด ตั้งใจจับก่อน อืม โอ้ย <laughs> จับปลาสองมือ ปลาหมอปลาหมอปลาหมอยักษ์ หาตัวใหญ่กันครับ อือหือ ไปแล้วละ ครับปลาช่อนปลาช่อน โอ้ย จับเทละหลายตัวหลายกะ หลุด ปลาช่อนปลาช่อน เศร้าไปใส่กระถือครับประจับปลาคอนซอยกันเด้อครับพี่น้องครับ ครับม้วนม้วนม้วน แล้วให้แล้วนะ ตัวใหญ่ <coughs> ตัวหลุด โอ้ยบ่ได้ยักตัว ซอยแน่คุณแม่ โอ้ย น้ำยังหลายอยู่จับยาก โอ้นี้ไปแล้ววะ จับแน่นๆได้ครับนี่ปลาแนะนำหลุดปุ๊บข้าวเดียวหาย อึ๊บ เฮ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปละ นี่ครับหลายครับ ครึ่งถุงแย่ง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ บ่ได้ เอ้า หลุดมือ ฝั่งนี้เป็นไง โอ้ ตัวใหญ่ กึ๊บ เสียวแต่ปลาดุก ตัวใหญ่ มวนมวนครับผม กวนไหนมันฟูเองครับ ตัวใหญ่ โอ้ปลาดุกหน่อย น้ำทั้งหลายอยู่สาวเยอะหน่อยก่อน อู้อู้อู้ กำลังเขามุมพี่น้องกำลังเขามุม เขามุมเขามุมแล้ว ไปไปเขามุมเขามุมตอนเขามุมกันครับ อื้อหือ เต้นออกเบิดแล้ว อื้อหือ มวนครับพี่น้องที่เต็มทุ่งแยงละ คัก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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืมสามตัว โอ้ยยืมกันสามตัว ครับค่ำแล้ว เหลือไว้ซ้ำมืออื่นครับผม สำหรับผลงานวันนี้ ยังไม่ทันเทเขายัง อ้าวอุ้ย เนี่ยครับปลาข่อน เต็มแยงอาญะ เดี๋ยวเทลงทางล่างให้เบิ่งกันครับ ครับผมผลงาน บ่อเดียวนะครับ อันงุ่มก็แม่กับท่านครัวแล้วอยู่ครับเฮ็ดแดดเดียวเฮ็ดแดดเดียวไปฝากไทยมุก เครื่องถังสี ยังเอาบ่เบิดอยู่ครับเดี๋ยวมื้ออื่นเกี่ยวเขาลมแล้วจังสิไปซ้ำไปเก็บ ปลาคอพอดีปิ่ง ปลาเข็งเข็งใหญ่ จับยากครับน้ำยังไหลอยู่ ครับคลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ วิถีชีวิตเนาะครับผมหาอยากหากิน แล้วให้แล้วหน้าเขาก็หาเก็บปลาขอนนั่นนี่แหละครับยำให้ยำหน้า เก็บกิน บ่กินก็ปล่อยลงสระครับผมตัวหน่อยแล้วก็ปล่อยลงสระ ตัวใหญ่เขาก็กินครับผมตัวตายก็เฮ็ดแดดเดียวพอได้ฝากได้ตอน ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ